ไปไหนละ ไปดูที่ไปไหน จะกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวสิตามมาถึงนี่เลย ไม่มีพวก ชายวี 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 ตามมาทำไม จมูกทำไมเขียวเขียว มานี่สิ แอบไปกินอาหารญี่ปุ่นมาใช่ไหม ฮะ ฮะ มานี่สิ วาซาบิยังติดจมูกอยู่เลย ฮะ <laughs> สาหร่ายหยุด ห้ามเข้ามา ถอยไปอีกหนึ่งก้าว เอ่อ ถอยไปหนึ่งก้าว อยู่ได้แค่นี้ หยุด หยุด ห้ามเข้า เข้าไม่ได้ <laughs> ไปกินวาซาบิที่ไหนมา <laughs> ฮะ สาหร่ายสไปโรน่าเหรอ อืม ดื้อ เพื่อนๆก็ไม่เห็นตามมาเลย มาเช็ด เช็ดออกหมดแล้ว เช็ดทำไมอ่ะ ฮะ เช็ดทำไมอ่ะ